มิคสัญญี มันหมายความว่าไงเนี่ย มันตรงกับคำว่าบ้านแตกสาแหรกขาดไหมเนี่ย บ้านแตกสาแหรกขาดแปลว่าทุกครัวเรือนนะ ทุกครัวเรือนแปลว่าทุกบ้าน ทุกหลังคาบ้าน บ้านแตกสาแหรกขาดนะ เหตุการณ์อย่างนี้มันก็เหมือนกับเหตุการณ์ โบราณเขาบอกว่า ตื่นวัวตื่นควาย ก็ยังมีช่องทางหลบหลีก ถ้าตื่นคน คนก็แปลว่าคนเกิดมิคสัญญีเนี่ยฮะ ไม่รู้จะหลบไปไหนนะ มันไม่มีทางหลบเลยครับ ทำไมถึงบอกว่าตื่นวัวตื่นควายยังมีทางหลบหลีก เคยเห็นวัวควายมันตื่นไหม ตื่นคือมันหนีตายอ่ะ สมมติว่าเกิดมีเสือหรือว่าราชสีห์สิงโตเนาะ ไล่ฝูงควาย ฝูงม้า กวาง แตกกระเจิง วิ่งหนีตายกันประมาณนั้นครับ ฝูงวัวฝูงควายมันหนีตาย ถ้ามนุษย์อยู่ใกล้ๆตรงนั้นก็พอที่หลบหลีกได้ เช่น ใช้ต้นไม้บังบ้าง มันก็รอดพ้นจากวัวควายมาชน ใช่ไหมครับ วิ่งขึ้นที่สูงบ้าง ยังพอที่จะมีที่หลบภัย แต่ถ้าตื่นคนน่ะ มันหลบไปไหนไม่ได้จริงๆนะ นั่นนะฮะ ก็เรียกว่าบ้านแตกสาแหรกขาดทุกๆหลังคาเรือน เช่น สงครามนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยคำว่ามิคสัญญี เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะ แถวๆตะวันตกกลางที่มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยครับ มันจะเป็นอิสราเอลเหรอ ฉนวนกาซาเหรอ นั่นแหละครับ นะฮะ รูปแบบที่ไปเรียกว่ามิคสัญญี